เปิดตัวไปแล้วกับช้อปปิ้งออนไลน์แห่งใหม่ของเมืองไทยกับเซ็นทรัลออนไลน์กับการช้อปปิ้งที่ง่ายดายยิ่งขึ้น โดยภายในงานจัดขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์งานนี้มีเหล่าบรรดาเซเลบและคนดังมากมาย รวมทั้งผู้บริหารจากเซ็นทรัลมาร่วมเปิดตัวเซ็นทรัลออนไลน์อย่างยิ่งใหญ่
การเปิดตัว Central Online Shopping ซีว่าสนุกสนานแน่นอน ขอบคุณนะคะ ให้กับดารารับเชิญของเรานะคะ เอาละ นะคะก็มี
ช้อปปิ้งเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เนาะผู้หญิงเนาะ
แต่ก็
ใช่ <laughs> ช็อปไปได้เรื่อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะตรงไหนก็สามารถที่จะทำให้เราเสียเงินได้หมด
ผมซื้อเลยฮะ แล้วก็
เช่นอะไรบ้างคะ
ผมบ้าจักรยานตอนนี้นะ ก็จะซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับจักรยานออนไลน์หมด
คือเสียหายไปเยอะมากแล้วค่ะกับกับการช้อปปิ้งทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมันคือพอเราดูปุ๊บใช่ไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยชุดนี้สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันง่ายมากกับการซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียหาย ค่ะ ค่ะ ซื้อเลยละกันอย่างนี้
ใช่แค่โอนเงินปุ๊บแล้วก็ของก็มาถึงเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เราตัดสินใจในการซื้อของออนไลน์อะคะ
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความสะดวก
คือไลฟ์สไตล์แล้วตอนนี้เนาะ
มาก ใช่
ด้วยแบรนด์ของเซ็นทรัลเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าคุณภาพของการบริการเนี่ยเราต้องรักษาชื่อที่เราสร้างมาเกือบ เจ็ดสิบ ปีนะครับชื่อเสียงตรงนี้เนี่ยเราเราต้องรักษาไว้ให้ดีในเรื่องของคุณภาพการบริการครับ
ค่ะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Central dot co dot th